คุณเคยเจอเพื่อนร่วมงานโยนความผิดหรือเปล่าคะ ไม่ยอมรับว่าตัวเองผิด แล้วคุณมีวิธีรับมือยังไง แล้วคุณจะแก้มันยังไง เมื่อไม่นานมานี้เพื่อนครูก็มาเล่าให้ฟังว่าเขาเจอเหตุการณ์แบบนี้ คือเขาไม่ได้ดูจัดซื้อแล้ว เขามาดูในส่วนอื่น แต่เขาก็ฝากงานกับจัดซื้อไว้ว่าเฮ้ยถ้ามีของตัวเนี้ยนำเข้ามา คุณต้องใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีนะ ต้องขอฟอร์มจากประเทศต้นทาง แต่หลังจากนั้นไม่นานมีของตัวเนี้ยเข้ามาจริงๆ กลายเป็นว่าเสียภาษี 10% เลย แล้วบอสใหญ่ก็ลงมาบอกมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมถึงต้องมีเสียภาษี ไอ้น้องคนนั้นก็โบยความผิดบอก ก็ไม่มีใครบอกหนูว่าจะต้องให้ทำยังไง เพราะหนูก็นำเข้ามาปกติทุกอย่าง กลายเป็นว่าบอสก็หันมาเล่นงานเพื่อนครูว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่บอกน้องเขา คุณทิ้งงานเลยเหรอ เพื่อนครูก็บอกเขาบอกแล้ว ย้ำด้วยซ้ำ บอสก็บอกงั้นก็ไปหาหลักฐานมาว่าคุณบอกยังไง กลายเป็นว่าเพื่อนครูไม่มีหลักฐาน แค่บอกปากเปล่า แต่ดีมีเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ ที่ได้ยินอยู่ด้วยก็บอกว่าพี่เขาพูดแล้วแต่น้องไม่ฟัง กลายเป็นว่าบอสก็หัวฟัดหัวเหวี่ยงเขาก็ไม่ได้ว่าเด็กคนนั้นอะไรมากมาย แต่เขามาว่าเพื่อนครูว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่รู้จักให้ข้อมูลที่กระจ่างชัด ไม่รู้จักทำให้มันเคลียร์ คุณยังหาข้อมูลกลับไม่ได้เลยว่าคุณบอกเขาหรือไม่บอกเขา ครั้งนั้นอ่ะเพื่อนครูเลยบอกว่าจำไว้เป็นบทเรียนเลยต่อไป ถ้าฉันบอกเรื่องสำคัญอะไรกับใครไปอ่ะฉันจะส่งเมลย้ำตลอด หรือฉันจะส่งไลน์ย้ำตลอดว่ามันเป็นอย่างที่เราคุยกันแบบนี้แบบนี้นะ อันเนี้ยครูเลยมาบอกคุณไว้ว่าถ้าคุณเตือนใครไว้หรือบอกงานอะไรที่มันสำคัญสำคัญอย่าบอกแต่ปากเปล่า ขอให้มีหลักฐานด้วย ไม่ว่าจะเป็นการส่งเมล ส่งไลน์อะไรที่มันมีหลักฐานให้เขาเห็นให้มันย้อนกลับได้ เพราะไม่เช่นนั้นอ่ะมันจะเจออย่างเพื่อนครู เพราะว่าเพื่อนร่วมงานมันก็ไม่ได้น่ารักเหมือนกันทุกคนอ่ะ บางทีก็แทงข้างหลังก็มีเนี่ยเป็นอย่างเคสเนี่ยมันก็น่าเกลียดใช่ไหมทั้งๆที่เขาบอกแต่ก็บอกว่าไม่บอก ยังไงครูก็อยากให้คุณทำงานแบบรัดกุมอ่ะอย่าปล่อยปละละเลย ตอนนี้ครูมาแชร์คุณว่ามันมีเคสอย่างนี้ด้วย ไม่แน่คุณอาจจะเจอสถานการณ์อย่างนี้ก็ได้ในอนาคต ดังนั้นคุณก็ทำวันนี้ให้มันดี ยังไงก็เอาเทคนิคที่ครูบอกไปต่อยอดนะคะทำจัดซื้อต้องเก่งจัดซื้อครูหวังอย่างนั้นจริงๆ ยังไงดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ จากใจ Kruthanya ค่ะ